กลับมาถูกจับตามองเรื่องความรักอีกครั้งนะครับสำหรับพระเอกหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรที่กำลังมีผลงานละครเรื่องคู่พระคู่นางทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับหลังถูกระบุว่าควงคู่สาลีสมวิมาลาณอุบลหรือสาลีเดอะสตาร์ยี่สิบสองไปไหว้พระแล้วก็ช้อปปิ้งกันที่ฮ่องกงครับโดยก่อนหน้านี้ไม่นานหนุ่มตงตงเนี่ยก็เคยเปิดใจถึงเรื่องราวความรักหลังจากที่โสดมาพักใหญ่เอาไว้นะครับว่าความรักในปัจจุบันแล้วก็อนาคตเนี่ยมองเป็นยังไงหนุ่มตงตงก็มองว่ายังไงคนเรามันก็ต้องมีความรักนะครับก็มองไว้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมอยากจะมีลูกมีครอบครัวที่ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขครับเราอยากเจอคนที่เป็นผู้ใหญ่อยู่กับเราด้วยกันอย่างเข้าใจ support ซึ่งกันและกันไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายเลยอยู่ข้างกันในวันที่ท้อเข้าใจในชีวิตที่เราทำเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นช่วยกันสร้างอนาคตไปด้วยกันครับเรามีสิ่งที่คิดที่วาดฝันไว้แหละผมอยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยทำฝันนั้นด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเส้นทางของผมที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับมันอาจจะมีอุปสรรคฉุดรั้งเอาไว้แต่จับมือไปด้วยกันโดยที่เราไม่ต้องเอนซ้ายเอนขวาผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งถ้าผมเจอคนคนนั้นผมจะพาเขาไปตามฝันที่ฝันเอาไว้ด้วยกันครับแต่ถ้าถามว่าปิดกั้นตัวเองไหมไม่ครับผมว่าความรักเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปไขว่คว้าไม่ต้องไปตามหาเราเคยอยู่ในช่วงตามหาไขว่คว้าความรักสุดท้ายแล้วมันทำให้เรารู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหรือตามหาอะไรเลยเมื่อถึงเวลาที่มันใช่เนี่ยมันก็จะตามหาเราเองคนที่ใช่ผมเชื่อว่าจะมาในวันที่เราไม่ได้ตามหาเมื่อเราพร้อมก็คนคนนั้นแหละจะเข้าเลขสามแล้วผมห่วงตัวเลขเหมือนกันนะถ้าผมอายุสี่สิบเขาจะอายุเท่านี้เราเจอเขาในอายุเท่านี้สุดท้ายเขาคงอยากจะมีอนาคตไปแต่งงานในอายุเท่านี้เราควรจะต้องมีเท่านี้แล้วนะณวันหนึ่งผมอยากจะใช้ชีวิตโดยที่ผมไม่ต้องมากังวลเรื่องเงินกลัวเงินไม่พอลูกอยากเรียนที่นี่เราส่งไม่ได้ก่อนที่จะมีครอบครัวผมอยากจะพร้อมทุกอย่างเราอยากให้อะไรกับคนที่อยู่ข้างตัวโดยที่เขาไม่ต้องลำบากแล้วผมอยากทำให้ได้อย่างนั้นผมแพลนไว้หมดแล้วว่าอายุเท่านี้ผมต้องมีเท่าไหร่หนุ่มตงตงเนี่ยก็ยังตอบคำถามเรื่องมี plan ที่จะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ไว้ด้วยนะครับโดยตอบเอาไว้ว่ามันไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่าเราจะแต่งงานเมื่อไหร่จะได้เจอคนนั้นเมื่อไหร่มันไม่มีทางรู้เลยเราต้องมองตัวเราก่อนว่าเราอายุเท่านี้เมื่อในวันที่เราได้เจอคนคนหนึ่งแล้วถ้าเขาพร้อมแล้วแต่เรายังไม่พร้อมเนี่ยมันก็คือไม่ใช่ครับถ้าเขาพร้อมแล้วเราก็อยากที่จะพร้อมให้เขาผมเลยไม่รู้หรอกว่าจะอายุเท่าไหร่ณอายุนี้ผมต้องพร้อมแล้วผมต้องมีแล้วแล้วตอนนี้โสดไหมโสดครับไม่ได้ปิดไม่ได้พักเมื่อถึงเวลาก็คงจะมีคนที่เราคิดว่าใช่เข้ามาณเวลานั้นอายุไม่ติดเลยครับจริงๆอย่างที่บอกขอให้เป็นคนที่จะทำความฝันไปด้วยกันคนที่โตเป็นผู้ใหญ่คนที่คุยกับเราแล้วเข้าใจ อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย ถ้าเจอคนที่ใช่แล้วเนี่ย คนแรกที่เราจะพาไปเจอเนี่ยก็คือใคร หนุ่มตงตงก็ตอบเอาไว้นะครับว่าแม่ครับ ต้องผ่านด่านแม่ก่อน แม่ผมเนี่ยเป็นคนง่ายๆบ้านๆ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลย สบายๆ สุดท้ายผมว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยนะ สุดท้ายผมว่ามันเกี่ยว ฝั่งบ้านเราโอเคไหม ฝั่งบ้านเขาโอเคหรือเปล่า มันก็ต้องดูอะไรหลายๆอย่างครับ